มาคลิปนี้ครับเราพาไปลุ้นบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบห้า กันครับรางวัลลูกฟุตบอลทองคำที่นักเตะทุกคนเนี่ยอยากได้แต่ในฤดูกาลนี้ครับมันปั่นป่วนเหลือเกินนักเตะมากมายครับหมุนเวียนสับเปลี่ยนขึ้นมาเป็นตัวเต็งถึงตรงนี้ก็ยังตัดสินไม่ได้เลยว่าใครจะเป็นคนรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้กันแน่ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอสลับกันเป็นตัวเต็งบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า ยังไม่นิ่ง เหมือนเดิมครับก่อนฟังอย่าลืมเคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับและใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามตัวเทพฟุตบอลไว้ด้วยนะครับแม่ปีนี้เนี่ยอย่างที่เกริ่นไปในข้างต้นนะครับว่ารางวัลบัลลงดอร์ปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเดายากเลยจริงๆนะครับก่อนจะไปฟังเนื้อหาวิเคราะห์กันนะครับว่าใครควรจะได้นะครับอยากจะลองให้เพื่อนๆเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าในใจของเพื่อนๆนะครับคิดว่าใครควรจะได้บัลลงดอร์ปีนี้และเพราะอะไรครับถ้าคอมเมนต์กันเสร็จแล้วนะครับไปฟังกันต่อครับนับตั้งแต่บัลลงดอร์เปลี่ยนกติกาการมอบรางวัลนะครับจากที่มอบกันในรอบปฏิทินนะครับเป็นรอบตามฤดูกาลฟุตบอลการคิดว่าใครจะได้บัลลงดอร์เนี่ยมันก็คิดง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งคิดกันว่าจะใช้ครึ่งซีซั่นก่อนมารวมกับต้นซีซั่นนี้ตามแบบเดิมให้คิดไปตามฤดูกาลเลยมันง่ายกว่ากันเยอะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับบัลลงดอร์มักจะมีตัวเต็งชัดเจนครับไม่หนึ่งก็สองคนที่ต้องมาลุ้นกันในโค้งสุดท้ายอย่างของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับก็มีตัวเต็งอยู่สองคนครับคือโรดี้ของแมนซิตี้กับวินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดโรดี้ครับพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกและพาทีมชาติสเปนเนี่ยเป็นแชมป์ยูโรส่วนวินิซิอุสครับเป็นแชมป์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดีกรีของนักเตะทั้งสองคนเนี่ยนับว่าใกล้เคียงกันครับและมีความเป็นนักเตะสำคัญต่อต้นสังกัดก็พอกันครับแต่ผลสุดท้ายเป็นโรดี้ชนะไปเฉือนชนะคะแนนกันแค่ สี่สิบเอ็ด คะแนนโดยที่มีกระแสบอกว่าที่เฉือนกันไปแบบนี้เนี่ยเพราะกฎใหม่ของการโหวตบัลลงดอร์นั่นคือคลาสและแฟร์เพลย์โรดี้เป็นนักเตะที่นิสัยดีไม่ค่อยมีเรื่องกับใครแต่กับวินิซิอุสครับเป็นนักเตะที่มีเรื่องบ่อยชื่อเสียงเรื่องน้ำใจนักกีฬาเนี่ยไม่ค่อยมีแถมโรดี้ได้เปรียบกว่าตรงรางวัลเวทีระดับชาติด้วยครับอย่างไรก็ตามครับมาในฤดูกาลนี้เนี่ยตัวเต็งกลับไม่มีใครโดดเด่นออกมาเลยครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสถานการณ์ลุ้นแชมป์ในหลายลีกเนี่ยที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในช่วงระหว่างฤดูกาลหลายคนยกให้ราฟินญาเป็นตัวเต็งครับเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบาร์เซโลนาเล่นได้อย่างกับเป็นคนละคนเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาย้ายมาตอนปี สองพันยี่สิบสอง ในยุคของชาบี้แต่ผลงานเนี่ยก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมเท่าไหร่มีความหวือหวาแต่สองซีซั่นที่ผ่านมาก็ยิงได้ซีซั่นละสิบลูกเท่านั้นแต่หลังจากที่ฮันซี่ฟลิกเนี่ยเข้ามาคุมทีมครับฟอร์มของราฟินญาก็ดีวันดีคืนเพราะตามเทคนิคแล้วเขาคือตัวโจมตีหลักเขาเป็นตัวหลักของทีมครับยิงไปมากถึง สามสิบสี่ ประตูในทุกรายการพร้อมกับจ่ายให้เพื่อนยิงได้อีก ยี่สิบห้า ลูกเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมครับเขาเป็นแชมป์โกปาเดเลรวมถึงพาบาซ่าคว้าแชมป์ลีกด้วยว่ากันตามหลักการแล้วเนี่ยเขาดูเป็นตัวเต็งที่คู่ควรไม่น้อยครับจนกระทั่งการพลาดท่าตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเนี่ยการที่พวกเขาตกรอบเวทียุโรปทำให้ความเป็นตัวเต็งเนี่ยก็ตกลงไปด้วยในช่วงเวลานั้นครับโมเมดซาลาห์ของลิเวอร์พูลก็แรงขึ้นมา การคว้าแชมป์ลีกของลิเวอร์พูลเนี่ยถือเป็นปรากฏการณ์ครับที่แม้แต่แฟนบอลของตัวเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนด้วยซ้ำการเปลี่ยนโค้ชเป็นกุนซือที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอย่างอาร์เนอร์ สล็อตแถมทีมยังไม่มีการเสริมทัพอย่างเป็นชิ้นเป็นอันแต่ฟอร์มของพวกเขากลับออกมายอดเยี่ยมและทำได้ดีมากๆคว้าแชมป์ก่อนจะเตะครบ สามสิบแปด เกมด้วยซ้ำเป็นการพาตัวเองขึ้นมาเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลีกมากที่สุดของอังกฤษและท่ามกลางฟอร์มที่โคตรสุดของนักเตะทุกคนในทีมครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่เหนือกว่าทุกคนครับและเขาโดดเด่นและถ้าพูดกันตามตรงนะครับเขาเป็นคนแบกทีมในหลายจังหวะจังหวะตันๆบางครั้งเนี่ยซาลาห์กับแอสซิสต์หรือยิงประตูให้ทีมได้ฤดูกาลนี้เขาทำไป สามสิบสี่ ประตูกับ ยี่สิบสาม แอสซิสต์ในทุกรายการเขาทำสถิติเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูของทีมมากที่สุดใน premier league ด้วยจำนวน สี่สิบเจ็ด ประตูแถมยังเป็นดาวซัลโวของ premier league อีกด้วยถ้าบัลลงดอร์เป็นรางวัลที่มอบไปกับความโดดเด่นเฉพาะบุคคลเนี่ยก็ต้องบอกว่าซาร่าโดดเด่นที่ตัวบุคคลจริงๆยิ่งถ้าเอามาเทียบกับลาฟินยาก็ต้องบอกว่าในทีมบาซ่ายังมีหลายคนที่ก็โดดเด่นเหมือนกันทั้งลามินยามาลหรือแม้แต่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่ก็เด่นเพียงแต่ข้อเสียอย่างเดียวของซาร่าคือการที่เขามีแค่แชมป์ลีกในมือเท่านั้นครับอีกคนครับที่ขี่กระแสแรงขึ้นมาคือลอตาโรมาร์ติเนสกองหน้าของอินเตอร์มิลานที่ยิงให้ทีมเกิน ยี่สิบ ประตูไปแล้วครับซีซั่นนี้อินเตอร์มิลานเนี่ยมีโอกาสลุ้นแชมป์แม้ว่าสุดท้ายจะพลาดไปและได้แค่รองแชมป์แต่พวกเขาก็โดดเด่นแบบที่เบียดกับนาโปลีจนถึงนาทีสุดท้ายและแพ้แค่แต้มเดียวเท่านั้นเช่นเดียวกันกับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อินเตอร์มิลานครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนทะลุไปถึงนัดชิงชนะเลิศได้ซึ่งแม้ผลการเจอกับเปแอสเชอาจจะออกมาเป็นอย่างที่คิดหรือไม่ก็ตามอินเตอร์มิลานและตัวของมาร์ติเนสก็ยังโดดเด่นอยู่ดีเพียงแต่ถ้าวัดกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมาร์ติเนสโดดเด่นกว่านี้ครับเขาเป็นคนที่เกือบจะแบกผลงานทั้งหมดของทีมไปเลยยิงไปทุกรายการ ยี่สิบเจ็ด ประตูเป็นดาวซัลโวในลีกด้วยแถมยังพาทีมเป็นแชมป์ซีเรียอาได้อีกฤดูกาลนี้เขาก็เด่นจริงแต่จำนวนประตูในลีกเนี่ยคือ สิบสอง ลูกเท่านั้นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าอินเตอร์มิลานเล่นกันอย่างเป็นทีมเวิร์กเขาไม่ต้องรับภาระในการจบสกอร์ตัวสุดท้ายแล้วเพราะมีกองหน้าอีกคนอย่างมาคุสตูลามหรือตำแหน่งอื่นๆครับก็สามารถสอดแทรกขึ้นมาทำประตูได้และแถมถ้าสุดท้ายจริงๆแล้วอินเตอร์เนี่ยไม่ได้แชมป์อะไรเลยก็จะกลายเป็นว่าลอตาโรมาร์ติเนสมีโอกาสน้อยลงครับคนต่อมาที่แรงขึ้นมากๆครับในช่วงหลังนั่นคือลามินยามาลของบาร์เซโลนาดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีเล่นฟุตบอลได้อย่างเกินอายุทักษะเขาแน่นอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำให้เขาต่างจากดาวรุ่งคนอื่นคือการตัดสินใจเขารู้ว่าจังหวะไหนควรเอาทักษะอะไรมาใช้จังหวะไหนควรทำอะไรไม่ต่างจากนักเตะที่มีประสบการณ์นั่นทำให้เขาเด่นมากๆครับและดีพอจะเป็นตัวจริงให้ทั้งสโมสรและทีมชาติในฤดูกาลนี้เนี่ยเขายิงไปแล้ว สิบแปด ประตูครับกับอีก ยี่สิบห้า แอสซิสต์ในตอนแรกเนี่ยความโดดเด่นเขาอาจจะเป็นรองลาฟินยานะครับเพราะสุดท้ายแล้วเขามักจะไม่ใช่ตัวจบบอลสุดท้ายให้กับทีมแต่ในช่วงท้ายฤดูกาลของลามินยามาลก็ยิงฉายแววครับยามาลเป็นนักเตะสำคัญมากขึ้นเขาสร้างสรรค์เกมได้และกลายเป็นนักเตะที่ทีมขาดไม่ได้เลยเขามีส่วนอย่างมากกับการที่ทำให้ระบบของฟลิกเนี่ยมีประสิทธิภาพและยิ่งไปกว่านั้นคือการคว้าดับเบิลแชมป์ในประเทศได้จากเด็กที่มีแววที่ชาบี้เฮอร์นันเดสให้โอกาสตอนนี้เขาคือหัวใจในเกมรุกของบาร์เซโลนาคือนักเตะที่มีข่าวว่าจะได้รับสืบทอดเสื้อเบอร์สิบเบอร์เสื้อที่เป็นตำนานและเคยถูกใส่โดยตำนานมากมายรวมถึงไอดอลของเขาอย่างเลโอเนลเมสซี่แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ยามาลอาจจะเป็นรองคือถ้วยยุโรปที่ทีมของเขาตกรอบแชมเปี้ยนลีกไปแล้วแม้เขาจะดีดขึ้นมาเป็นเต็งสองแต่การไม่มีแชมป์ยุโรปก็คงส่งผลบ้างไม่มากก็น้อยครับ คนสุดท้ายครับคือตัวเต็งที่แรงขึ้นมาในช่วงหลังครับนั่นคืออุสมานเดมเบเล่ของปารีสแซงต์แชร์แมงเขาคือนักเตะที่พลิกชีวิตตัวเองขึ้นมาแบบชัดเจนครับจากที่เจ็บบ่อยจนฟอร์มหายไปตอนอยู่กับบาร์เซโลนาแต่พอมาอยู่กับหลุยส์เอริเก้ปรับวิธีการเล่นของเขาจนกลับมาเป็นตัวหลักของทีมและเฉิดฉายอย่างมีศักยภาพเขาเล่นตำแหน่ง false nine ให้กับเปแอสเชและทำได้ดีมากๆด้วยครับการลงมาเก็บบอลต่อเกมจนถึงการเข้าทำกลายเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพและยิงประตูได้มากมายฤดูกาลนี้ครับเขายิงไปแล้วสามสิบสามประตูกับอีกสิบสามแอสซิสต์ในทุกถ้วยครับเป็นผู้เล่นตัวสำคัญในแนวรุกของเอริเก้และเปแอสเชที่สำคัญคือเขาได้เปรียบเรื่องถ้วยรางวัลด้วยการเป็นแชมป์ลีกและแชมป์บอลถ้วยและเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สำคัญครับหากเขาคว้าแชมป์ยุโรปได้และพาทีมเป็นทริปเปิลแชมป์ก็น่าจะคว้าบัลลงดอร์ไปแบบไร้ข้อกังขาตอนนี้ครับเขาก็ครองตำแหน่งเต็งหนึ่งสำหรับสื่อและที่รับเดิมพันแต่นั่นก็ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเหมือนกันครับอย่างที่บอกไปว่ามันผันผวนเหลือเกินสำหรับตัวเต็งเพราะถ้าสุดท้ายแล้วนะครับหากเขาคว้าแชมป์ยุโรปไม่สำเร็จดีกรีแชมป์ของเขาจะกลับไปเท่ากันกับลามินยามาลและลาฟินยาแถมถ้าวัดความเข้มข้นของลีกเนี่ยลีกเอิงมันก็ยังมีภาษีน้อยกว่าลาลีกาเข้าไปอีกทุกอย่างอาจจะวัดกันที่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้ครับแต่ก็มีกระแสอยู่บ้างเหมือนกันนะครับที่บอกว่าลามินยามาลเนี่ยยังเด็กไปกับบัลลงดอร์เขาอาจจะเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่คว้ารางวัลก็ได้หรือมันอาจจะกลายเป็นของราฟินยาที่ทำประตูได้มากกว่าหรือแม้แต่เดมเบเล่ก็ไม่ได้หมดลุ้นครับถ้าเขาได้สามแชมป์มันคือความเป็นไปได้ทั้งหมดในตอนนี้เกณฑ์พิจารณาข้อของบัลลงดอร์คือผลงานส่วนตัวรางวัลของทีมและความแฟร์เพย์รวมถึงรางวัลทัวร์นาเมนต์ทีมชาติซึ่งฤดูกาลนี้ไม่มีครับส่วนเรื่องแฟร์เพย์เนี่ยก็ไม่มีใครนิสัยเกเรครับอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีใครดูโดดเด่นแบบเป็นเอกฉันท์ดังนั้นบัลลงดอร์ปีนี้ที่จะมอบกันแถวๆเดือนกันยายนก็น่าจะเป็นอีกปีครับที่ลุ้นกันอย่างสนุกเลยทีเดียวเหมือนเดิมครับคุณคิดว่าใครเนี่ยจะได้บัลลงดอร์ในปีนี้ก็คอมเมนต์มาขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ